แบบพี่บังคับฟาร์มไปแล้วโดนมันตีตายขี้เกียจฟาร์ม พี่ก็มีร้านดีๆมาแนะนำนะครับทุกคนร้านนี้เลย REXIZ SHOP นะครับบริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะครับ Bloxfruit KingLegacy และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับแถมยังรับกด game pass ราคาถูกถูกกว่าตัวเองแน่นอนนะแถมยังจำหน่าย ID ไก่ตันด้วยนะทุกคนก็ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยราคาถูกแน่นอน เอาละฮะทุกคนในที่สุด พี่ก็ได้มาสักที ไอเทมตำนานที่ทุกคนอยากได้กัน นี่เคียวก็เฮีย <laughs> ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมคิโมจิอีกแล้วนะก็วันนี้ผมก็จะมาเอาผลสปินไปล่าเจ้านะกับ นี่เลยครับตามสัญญาค้อน limited นี่เราจะใช้2 combo นี้ไปล่าเจ้านะครับ ทุกคนจะหาจะมันจะได้ของดีแค่ไหนก็ไปติดตามกันเลยก่อนจะไป มันน่าจะ AFK อยู่นะทุกคน ฆ่าทิ้ง <laughs> ฆ่าหัวฟรี <laughs> ไปแล้วไปทุกคนไปล่าเจ้ากัน มาทุกคนรอบนี้เจ้าทะเลเกิดแล้วนะพี่ก็รอไม่นานหรอกนะหลังจากที่พี่เปิดคลิปไป วู้ดูดิสิบรรยากาศมืดมิด ว้าวมีคนใช้กุละด้วยทุกคนหวังว่าพี่คงไม่โดนคลื่นกุละซัดตายนะก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเป็นค้อนกับผลสปินนะ combo ใหม่ที่พี่จะเอามาตีเจ้าไม่รู้ว่ามันจะตีดีแค่ไหนนะทุกคนต้องมารอลุ้นกันอะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะว้าวดูสิมีมังกรนกฟีนิกซ์เต็มเลยเหมือนมันจะไม่ anti กันเลยทุกคนโอ้โหแบบนี้พี่ชอบเลยนะแต่พี่ลากเข้าหัวไม่ได้แกเดี๋ยวคนดูด่าไม่เป็นไร เฮ้ยโอเคเดี๋ยวพี่จะจอดเรือไว้ห่างๆแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวกูลาซัดเรือแตกนะเดี๋ยวจะบินไปนะหามุมก่อนประมาณนี้หรือเปล่าวะ ประมาณนี้ก็ได้ปะ ไปบินไปเลยไปเลยเบลลี่เอากดลืมกด skill ไปเลยเบลลี่เฮ้ยเดี๋ยวเอาเลียผีสิงอีกแล้วอู้รอบแรง ไม่เบลลี่อย่าจากพี่ไป <laughs> อะไรทุกคนเมื่อกี้เลียผีสิงในวันฮาโลวีนนะมันเลยไปแล้วไม่ใช่เหรอวะไม่เป็นไร เจ้าทะเลใกล้ตายแล้วนะพี่ก็ช่วยเขาตีอยู่นะช่วยไม่ช่วยไม่รู้นะแต่ว่าพี่แบบ คือเหมือนช่วยนั่นแหละนะทุกคนมา จุกออกก่อนนะทุกคนอีจุกขึ้นฟ้าไป ใกล้ตายแล้วว่ะผลสปินไงใครบอกตีไม่ได้ละดีขอกันมานักใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้เลยนี่ครับเราตีแล้วก็บินนะทุกคนพยายามตั้งหลักดีๆนะ อันนี้พี่หามุมแป๊บหนึ่งนะมุมนี้มุมนี้ลงได้นะรอ skill cooldown แล้วก็ ฟาดไปแล้วก็หมุนนี่วงสวิงไป จูบินออกนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลากหัวคมๆให้ดูนะ ไหนหามุมก่อนมุมนี้แหละมุมน่าสนใจลากหัวคมๆ ไปเองลากหัวคมนี่ headshot เลยมาดูกันว่าพี่จะได้ tier อะไร รอบนี้ขอของดีหน่อยโอ้ tier 1โอเคพี่จะไม่ลีลาเปิดนะเพราะทุกคนบอกพี่ครับไปเปิดก่อนเลยไปเปิดก่อนเลยทุกคนชอบของไงกูเปิดเลยแล้วกันนะมา รอบนี้ได้อะไร สามมณีกับผล อะไรเนี่ยบาเรียโอ้โหเกียร์มากเลย เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะเก็บเร็วกว่านี้นะทุกคนโอเคไปเจ้าต่อไปกันเลยนะ ได้ยินข่าวไม่ว่าเจ้าเกิดนะพี่ก็นั่ง AFK อยู่นะทุกคนโอเคน้องคิโมจิมาแล้วจ้ามาถึงก็ทุบทุกคนเนี่ยเฮ้ยอยู่ในสถานการณ์ต่อสู้เหรอใครไม่จอยวะเนี่ยไม่เป็นไรนะอู้รอบนี้เราก็ชิลเลยนะทุกคนมา บินมาเล็งเป้าหมายยิง วงแหวนไปเองแล้วก็ลากหัวคมลากไม่โดนจูก่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บใบพัดหมุนไม่ smooth แล้วเฮ้ยไอ้น้องโอ้โหขับเรือไปน้องกูจะตาย เอ้ยไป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 โอ้มึงจะจอดอีกเหรอใครจะรับผิดชอบปะเนี่ยพี่ตายวะทุกคนเอาไงดี คิดไม่ออกทุกคนงั้นพี่ขอยืนรีเลียดแป๊บนะ มาทุกคนรีเลียดเสร็จแล้วเจอกันเจ้าทะเลเมื่อกี้ทำอะไรกับข้าไว้เหรอเลียดน้อยแต่เราก็ 100% ไงลากหัวคมนี้ลากหัวคมคมจุกออกจุกออกลากหัวไม่คมเหรองั้นขอเน้นที่ตัวแล้วกันนะลากตัวตีทะลุนี้มีแต่กระดูกเคาะให้กระดูกมันหลุดออกจากกันเหรอเอาซี่มา มารอบนี้เราจะเผด็จศึกมันให้ได้นะครับทุกคนไปใกล้ตายแล้วว่ะเฮ้ยทำไมเราบินอื่นจังวะโอ้เรียกเราอุ้ยโดนอีกชิบหายแล้ว รีเฟอร์รถโรงพยาบาลมารับพิธี แต่มันก็ใกล้ตายนะหรือว่าเราจะวัดวะทุกคน วัดเลยดีกว่ามา มา เอ้ยตายแล้วเรียบร้อยสงสารไปหมดทุกคนเกิดมาแล้วก็ตายแล้วมันก็สมแล้วที่มันเป็นกระดูกทะเลไงมันมีชีวิตเป็นอมตะนะที่เราฆ่าไปคือมันถอยเอ้ย tier 2เอ้ยมารอบนี้เปิดเร็วๆเลยไหมเปิดเร็วๆกดไลค์ด้วยโอเคเราจะไปเปิดกันเลยนะทุกคนชอบบอกว่าพี่เปิดก่อนนะก็เปิดช้านิดนึงไงลืมนึกโอ้5เคนโอ้ยเหี้ยได้แค่นี้กระผลเขียว เอ้ยมีคนได้มังกร เอ้ยไอทิวได้โดนัทเหรอเอ้ยเด็กข้าไข่พี่มันได้โดนัททุกคนโอเคฮะไปเจ้าต่อไปกันเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็อากาศดีเนาะตัดภาพมาก็เจ้าก็ใกล้ตายเลยพี่เพิ่งขี่เรือมาถึงนะไม่มีใครบอกเลยว่าเจ้าเกิดนะ มันแอบแซบกันนะพี่มองนะแล้วก็เปิดล็อกโพสในที่สุดมันก็เกิดแล้วมาถึงเวลาโอ้ยมาถึงกูก็อืดเลยอืดจูออกก่อนนะทุกคนผลสปินแล้วนี่เวลาเลี่ยนเหลือน้อยเนี่ยมันเป็นช้ามากนะทุกคนเอ้ยเปิดมาก็ต้องกลับเรียอีกแล้ว ท้อมาทุกคนเดี๋ยวพี่ขอรีเลียดแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวเจอกัน โอเคทุกคนตัดภาพมาพี่ก็อืดเลยนะเมื่อกี้นะโดนไอ้พวกฟีนิกซ์ไม่ผลักเลียนะเก็บกูตายเลยกูต้องมาบินตัวเตะอยู่แถวนี้นะทุกคนไม่ไหวเลยไม่เป็นไรเจ้าใกล้ตายแล้วนะฮะโอเคใครไม่ add ตี้ add ลูกน้องพี่ก่อนนะ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วทุกคนงานนี้พี่น่าจะไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่าแบบฟีนิกซ์มันผลักเลียไปไงพี่ก็เลยขออู้หน่อยแล้วกันนะโอเคตายแล้วมา ขอของดีๆหน่อยแล้วกันนะพี่เชื่อว่าดวงพี่เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะขอ tier 3เถอะ tier 3จงมา เอ้ย tier 2ได้อยู่นะทุกคนมาดูกันว่าพี่จะได้อะไรนะ รอบนี้ขอ act หน่อยแล้วกันนะลอง act เปิดดีมาเปิดที่หลังสุดรอบนี้ สี่มันดีกับผลโอ้ผลน้ำแข็งอันนี้คือถือว่าพอได้นะแต่ก็เกียร์เหมือนเดิมนะเคียวก็ยังไม่มาเลยนะโอเคทุกคนเจอกันเจ้าต่อไปเลยฮะไม่ไหวเลยโอ้เกียร์เกิน ได้ยินข่าวว่าเจ้าฮาเลเกิดพี่ก็ดิ่งเลียมาเลยนะทุกคนเมื่อกี้ FK อยู่นะทุกคนไม่ได้ดูไงเขาบอกเจ้าเกิดนะ มาถึงแล้วนี่เกาะเจ้าที่เราคุ้นเคย โอ้โหคนก็เยอะ เหมือนปกตินะแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนแบบนี้คนมันไม่ชอบตีเจ้านะฮะพี่เคยไปเจอรอบนึงนะ มันไม่ตีเจ้ากันนะมันปล่อยพี่ตีคนเดียวโอเคบินเหมือนรถไฟมาถึงแล้วก็ทุบ ไปเองหนึ่งช็อตลากหัวคมๆเอ้ยลูกโป่งน้ำจุกออกอะนี่คือ step ของโอ้ยมังกรอืดไม่เป็นไรน้องไปพักได้เลยเดี๋ยวพี่สานต่อเองไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงลากหัวคมอุ้ยลูกโป่งน้ำหลบได้ปะทุกคนรอบนี้เรามี sense แล้วนะ คือ sense พี่เนี่ยมันไม่ธรรมดาทุกคนนี่ไงทุบหัว headshot ไปหนึ่งทีแล้วก็หมุนออก Spin of the Year รอบหน้าทุกคนอยากให้พี่เอาผลอะไรไปตีเจ้าก็คอมเมนต์เลยนะฮะเฮ้ยกว่าเจ้าทะเลจะตายก็ อันรีไปตอนเจ้าทะเลใกล้ตายเลยนะทุกคน go มาทุกคนหลังจากที่พี่ยืนแอคมาสักพักแล้วนะก็เจ้าก็ใกล้ตายแล้วนะฮะทุกคนมาเราจะมาใส่มันให้มันจบๆไปเลยนะรอบนี้ก็ขอของดีหน่อยแล้วกันทุบลากหัวคมลากหัวคมจุออกจุออกลากหัวคมเหรอไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนคำเป็นแบบเอาเป็น step alligator แล้วกันนะ บ้าบินอย่างอืดบายนะผลสปินค่ารอบนี้ไม่พลาดแน่เจ้าทะเลอย่าหนีข้าไปแล้วกันนะ บินอย่างอืดเลยทุกคนอย่าไปหาเล่นนะมา ลากหัวเอ้ยไปใจ step alligator ทุบ หมุนหมุนรอบแล้วก็แป้งหนึ่งทีไอ้เจ้าทะเลนี่มันหนีเก่งจังทุกคนพี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เจ้าทะเลมันจะทำพี่โมโหทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะบ้าปิชากแบบมันทุบแป้งลากหัว step alligator alligator ใส่แล้วมันยังไม่ตายทุกคน alligator X2 alligator X2 ปุ๊บ ตายแล้วทุกคนมาดูก่อนว่า พี่จะได้อะไรนะคิดว่าน่าจะเป็น tier 2ระดับพี่แล้วนะต้องมารัวๆ tier 1ฮะทุกคนโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามพี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะทุกคนคิโมจิสวัสดีฮะ